พี่น้องครับ เดี๋ยวอันนี้ครับกับมานาเนาะครับ ลุงก็มา ลุงลงกลางมองเมื่อกี้นี่ครับ ก็ นี่ครับได้ปลา ทำอะไรกินดีเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ยังไม่ทันทำปลาเลยเก็บพริกมาใส่แล้ว <laughs> รอแล้ว <laughs> ทำอะไรดีเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เย็นนี้ คอมเมนต์มาบอกเมนูกันหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ อาจจะทำแล้วก็ แล้วก็เชิญเขามาเยี่ยมบ้านเด้อจะได้มากินข้าวเย็นด้วยกันครับ มากินปลาด้วยกันตอนเย็นเขามาเยี่ยมบ้านเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ปลาสลิดปลาตะเพียนนะครับ ผมแล้วก็ปลากระดีนะครับเนาะ โอ้ปลาสลิดตัวยังใหญ่เลยครับนี่ปลาตะเพียนนะครับ ปลากระดีนะครับ หมานหมานอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ บ้านเราก็อย่างนี้แหละครับเนาะ ไม่มีมืดงานมืดการแล้วก็หาอยู่หากินกันนะครับเนาะ หาปูหาปลากินนะครับเนาะเพราะว่าก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง เริ่มปลายฝนนะครับเนาะเริ่มปลายฝนแล้ว นี่กลางบองก็กลางในบ่อตัวเองนี่แหละครับเนาะ ก็ไม่ได้ไปกลางของใครไม่ได้ไปกลางตำโคงตำอะไรนะครับเนาะ ครับพอได้กินดูเวลาไปนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ดังเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าชอบคลิปนี้ หากินธรรมชาติบ้านเราครับนี่ครับมาอยู่นาครับทุ่งบรรยากาศก็สวยครับพ่อแม่พี่น้องครับวิว ท้องฟ้าก้อนเมฆนะครับเนาะ รู้สึกว่าจะครึมๆมาอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ รู้สึกว่าจะมีเมฆฝนมาอีกแล้วครับนี่ สวยครับพ่อแม่พี่น้องครับอากาศเย็นครับวันนี้อากาศดีครับแดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แดดอ่อนๆครับ นะครับ นี่ก็ มากลางมงก็ได้ปลาครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ดังเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใครที่ทำอะไรมีเมนูอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ